Ghost Friends เรื่องนี้คือผีนะ วันนี้ขอเสนอ ตอน ผีทะเล
กลุ่มเพื่อนชายหญิงห้าคน มาเที่ยวทะเลในช่วงปิดเทอม เป็นชายหาดเงียบสงบไม่มีคน แต่คลื่นลมแรงมาก จึงทำให้มีคนเสียชีวิตบ่อยครั้งที่หาดนี้ ชาวบ้านแถวนั้นเดินมาบอกเตือนว่า
เด็กๆ ระวังหน่อยนะ หาดนี้ผีดุ ผีทะเล มันเอาคนจริงๆนะ
หลังจากชาวบ้านเดินผ่านไป เด็กวัยรุ่นต่างพากันหัวเราะ
<laughs> ผีทะเลอะไร สมัยนี้มีแต่ผีโซเชียล
และก็ลงไปเล่นน้ำทะเลกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่สาวคนหนึ่งกำลังยืนแช่น้ำทะเลอย่างสบายใจ เธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างดึงข้อเท้าเธอใต้น้ำ เธอกรีดลั่นคิดว่าเป็นผีทะเลจริงๆ เพื่อนๆรีบหันมาตกใจกันใหญ่ สักพักชายหนุ่มคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำ
แกล้งเล่นน่า ผีเผลอที่ไหนไม่มีจริงหรอก
หญิงสาวโมโหจึงว่าใส่เพื่อนทันที
ไอ้คนผีทะเลยิ่งกลัวๆอยู่ นึกว่ามีจริงซะแล้ว
จนถึงช่วงกลางคืน เด็กกลุ่มนี้นั่งกินดื่มริมชายหาด เมาไม้หัวเราะกันเสียงดัง แล้วชายหนุ่มคนเดิมที่ชอบแกล้งเพื่อน ชวนลงไปเล่นน้ำอีกครั้ง เขาว่ายน้ำลงทะเลไปก่อน เหมือนจะเล่นมุกอะไรอีก แต่แล้วเขาจมหายลงไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆ เพื่อนๆ มองหัวเราะแล้วพูดว่า
ปล่อยมันไปเหอะ เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมา ไอ้นี่เล่นไม่เลิก
หนึ่งนาทีผ่านไป สองนาทีผ่านไป จนสามนาทีผ่านไป เพื่อนๆรีบลงไปหาในทะเล หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ มองไปยังทะเลมืดมิดตรงหน้า มีเพียงฟองคลื่นเบาๆกับความว่างเปล่า
เสียงหัวเราะของเพื่อนค่อยๆเงียบลง เมื่อเวลาผ่านไปเกินสามนาที เพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า
ไม่ใช่ละมั้ง แบบนี้มันนานเกินไปแล้ว
อีกคนตะโกนลั่น
เฮ้ย มึงเล่นอะไรของมึงวะ ออกมาเดี๋ยวนี้
ทุกคนกระโดดลงน้ำ หานานแค่ไหนก็หาไม่เจอ ทะเลยังคงนิ่ง มีเพียงเสียงคลื่นกับความว่างเปล่า ทุกคนจึงรีบโทรแจ้งตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ
คุณตำรวจช่วยเพื่อนผมด้วยครับ เพื่อนผมจมน้ำหายไปในทะเล
เวลาผ่านไปไม่นาน ตำรวจและหน่วยกู้ภัยมาถึง
ทีมตำรวจและกู้ภัย รีบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด ทีมงานกู้ภัยรีบแยกย้ายกันไปค้นหาอย่างเร่งด่วน แต่อุปสรรคใหญ่คือช่วงเวลากลางคืน และเป็นทะเลที่กว้างใหญ่ ไฟฉายจากตำรวจและกู้ภัยสาดไปทั่วชายฝั่ง กู้ภัยบินโดรนขึ้นไปบนฟ้า หวังจะมองหาเงาร่างในทะเล เรือกู้ภัยหลายลำออกค้นหาตามแนวคลื่น จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ทุกอย่างดูเหมือนจะไร้วี่แวว เจ้าหน้าที่กู้ภัยพูดกับกลุ่มเพื่อนว่า
ในทะเลค่อนข้างมืด เรายังไม่เห็นแม้แต่เงาของผู้สูญหาย พรุ่งนี้เช้าเราจะเร่งค้นหากันอีกครั้ง
เช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวการจมน้ำหายแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันมามุงดู เสียงกระซิบดังไม่ขาด
เห็นไหม ฉันบอกแล้วผีทะเลมันเอาตาย
เมื่อเดือนก่อนคนที่จมไปยังไม่ลอยขึ้นมาเลยนี่
จนกระทั่งพ่อแม่ผู้สูญหายเดินทางมาถึง เพื่อนๆต่างก้มหน้าไม่กล้าพูดอะไร พอก้มหน้าเงียบได้แต่มองไปที่ทะเล แม่กลั้นน้ำตาไม่ไหว เธอเดินไปที่ชายหาด
กลับบ้านเรานะลูก แม่มารับแล้ว
จนเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายชั่วโมง ทั้งบินโดรน ดำน้ำ ออกเรือไปค้นหากลางทะเลริมชายหาด ก็ยังไร้ร่องรอยผู้สูญหาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงพูดกับคุณแม่ว่า
เราพยายามทุกวิถีทางแล้ว แต่ยังไม่มีร่องรอย อาจจะต้องรอให้ศพน้องลอยขึ้นมาเอง
หลังจากที่แม่ได้ยินแบบนั้น เธอเดินไปจุดธูปหน้าทะเล แล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเปิดทางค้นหาลูกชายที่จมน้ำเจอด้วยเถิด
ลูกเอ๋ย ถ้าเจ้าจากไปแล้ว กลับบ้านเราเถอะลูก
หลังจากแม่จุดธูปได้ไม่นาน ฟ้าเริ่มครึ้ม เมฆดำลอยปกคลุมทะเล ทันใดนั้น เสียงคลื่นเริ่มดังขึ้นผิดปกติ หนึ่งในหน่วยกู้ภัยตะโกน
เฮ้ย ตรงนั้นมันอะไรลอยมา
ทุกคนวิ่งกรูไปที่ขอบฝั่ง ศพชายหนุ่มที่หายไปกำลังลอยมาช้าๆ ใบหน้าเขาซีดขาว ตาเบิกกว้าง มือทั้งสองชูขึ้นเหมือนพยายามว่ายกลับฝั่ง แต่ที่น่าสะพรึงกว่าคือ รอบข้อเท้าของเขามีรอยนิ้วมือเหมือนใครบางคน จับขาเขาไว้ก่อนตาย
ผีเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากวันไหนทะเลมีคลื่นลมแรง หรือมีปักธงแดง อย่าตะแบงไปลงเล่นน้ำ อย่าลืม เที่ยงคืนเรามีนัดกัน